แอนคอมมี่นะคะ
สวัสดี FC
พอดีเอาเผือกหอมมาฝากป้าแตน
เอาเผือกหอมมาฝากป้าแตน
แต่เป็นต้นกล้านะไม่ใช่
พี่อุ้มพี่อุ้ม
ฮะ
กินแล้วนะ
พี่อุ้มพี่อุ้มมาเข้าร่มก่อน
ทำไมอ่ะ
พี่อุ้มมาเข้าร่มก่อน
ผมสนใจอันข้างหลังครับ
สนใจไอ้
อ๋อ
อ๋อ
ข้างหลังอ่ะ
ไผ่เลี้ยงเอาไปส่งลูกค้า
อันนั้นน่ะ โอ
โอ้
นึกว่าเอามาลงนี่
เดี๋ยว
<laughs>
อันนี้สอน
ครับ
มี FC หลายท่านคอมเมนต์มาใต้คลิป
อืม
ว่า
พี่อุ้มหายหน้าหายตาไปไหน
เออ
อ๋อผมไปฝึกอาชีพอยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านจานนะครับ
อืม
เป็นของพระราชินีเนาะ
อ๋อ
ที่นั่นก็คือผมไปฝึก เฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่เพิ่มเติมแล้วก็
ครับ
อืม
สอนชาวบ้านเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ต้นไม้แบบ โล่งแจ้งควบแน่นนะครับ
จ้ะ
ก็
อืม
มีสินค้าออกจำหน่ายตามดังเท่าที่เห็นนี่เนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นล็อตแรกครับล็อตสองก็น่าจะเต็มรถอยู่เพราะว่า
อืม
มีชาวบ้านสนใจไปฝึ
เขาเรียกไผ่อะไรคะ
กนี่ก็ อันนี้ไผ่เลี้ยงครับไผ่สาม
เออ
อ๋อ
ฤดู
ไผ่
อืม
ไผ่เลี้ยง
เลี้ยง
ครับ
น้องอ๋อ
อืม
ไปฝึกเราก็จ้างเป็นรายวันหรือว่ารายเหมาเหมือนเดิมนี่แหละก็
จ้า
ครับ
คือได้เงินด้วยได้ความรู้ด้วยถ้าสนใจประกอบเป็นอาชีพผมก็สอนหมดทุกอย่าง
ค่ะ
ฟรี
ค่ะ
<laughs> แถมได้ตังค์อีกนะครับเพราะช่วยกันทำงานเนาะ
ครับ
เพราะว่า FC เพิ่น
ไผ่เลี้ยงน้อง
อ๋อครับ
คอมเมนต์มาถามว่าเดี๋ยวนี้ไม่เห็นพี่อุ้ม
ไผ่เลี้ยงน้อง ปลูกได้กินทั้งปี
หายไปไหนเป็นอะไรหรือเปล่าก็
เหรอ
อ๋อ
เลยบอ
นะ
ครับ
กว่าพี่เขาน่าจะไปทำงานที่อื่น
โอ้บอสน่าสนใจมากเลย
อ๋อครับครับครับ
ไผ่เลี้ยง
และ
ขอบคุณ
น้อง
แล้ว
มากๆนะครับ FC
วันนี้เราก็ได้
FC มาดู
อายกมาจากต้นหนึ่ง
คำตอบแล้ว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูไผ่เลี้ยงหน่อย
พี่ อุ้มขอดูหน่อยนะ
เป็นแบบไหนไผ่เลี้ยง
ได้ครับ
ขอบคุณสำหรับต้นไผ่เลี้ยงน้อง
โอ้ไผ่เลี้ยงอันนี้ไปส่งลูกค้า
ส่งไปส่งลูกค้าครับ
โอ
ต้นเท่าไหร่พี่
้ไผ่เลี้ยงสวยมากเลยอ่ะเนาะ
ต้นละ 25 บาทครับ
25 บาทพี่แอน
25 บาท
ฮะ
เอาไปปลูกหน้าบ้าน
ฮะ
เอาไปปลูกหน้าบ้าน
ต้นเดียวกินทั้งปี
โอ้ย อ้าวอดิศร
นี่
ลมจอย
<laughs> มันจ่อย
โอ้สวยมากเลยพี่อุ้ม
ครับ
พี่อุ้มทำ พี่อุ้มเลี้ยงเองใช่ไหมคะ
ครับเลี้ยงเองเพราะเองตามสูตรของผมเองนะครับ
โอ้ FC นี่นี่นี่
โอ
นี่
ตามสูตรด้
โอ
้
วย้นะ
ดูนะ
ครับเพราะว่า
สวยมากเลย
ถ้าได้ตามสูตรมันก็จะเป็นแตกหน่อเกือบแตกอย่างนี้ครับโทษ
อื ม
ไผ่เลี้ยงน้อง
นะครับกิ่งที่มันอยู่ใต้ดินมัน
มันอร่อยไหม
ก็อร่อยก็
เอาไปแกงหน่อไม้ได้ไหม
อร่อย
ครับ
แกงได้
แกงหน่อไม้ทำอะไรได้อีก
แกงได้ ผัดก็ได้
แล้วก็ตลาดต้องการมาก
โอ้ผัดด้วย
อ้าวเหรอ
ไผ่เลี้ยงน้อง เพราะว่ามันขายได้ตลอดทั้งปี
ไผ่เลี้ยงน้อง
เออ
มันถ้ามีน้ำให้ก็อยู่ได้ตลอดปี
โอเค
จ้ะ
แล้วทีนี้ผม เลี้ยงแบบธรรมชาติคือกลางโล่งแจ้งไม่ได้กางแสลม
อืม
ผ้ากรองแสงสีดำนะครับ
อืม
ไม่มีเลยเพราะ
อืม
อืม
ว่าผมต้องการให้ต้นพืชของผมแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะแข็งแรงได้นะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้มันแตกต่างจากไผ่ตรงไผ่อะไรยังไง
ครับ อ๋อถ้าเป็นไผ่ตรงไผ่ตรงจะเป็นไผ่ขนาดใหญ่นะครับแล้วทีนี้เอาไว้
อืม
งานเฟอร์นิเจอร์งานโครงสร้างหรืองานไอ้ปักเสาที่ทะเลที่เลี้ยงหอยนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะต้นไผ่มีกี่ชนิด
อ่า ไผ่ไม่ใช่
โอ้เยอะแยะเลย
เหรอคะ
ไม่ใช่ไผ่เลี้ยงน้องเนี่ย
อ๋อ
ต้นเขาก็สวยด้วย
อืมอืม
ครับ
อืม
เออ
แล้ว
ต้นไผ่เลี้ยงน้องอ่ะ
เออสวยจริง
ครับ
สวย
ต้นสวยด้วย
เอาไม้ไปทำประโยชน์ได้
เอามาทำเฟอร์นิเจอร์
ไม้ทำประโยชน์หลายอย่าง
ด้วย
ครับ
ได้
เอาไปทำไม้มองไม้พองลูกเสือได้
ไม้เนื้อไม้ก็หนา
ใช่ อะไรหลายอย่าง
เมื่อก่อนนี้ผมก็ทำเผาถ่านแล้วเอาถ่านเนี่ยไปบดแล้วอัดเป็นแท่งก็ออก
ทำเป็นฐานแท่ง
ครับถ่านแท่งก็ออกเทคโนโลยีชาวบ้านด้วยก็ไอถ้า FC ท่านใดสงสัยแล้วก็ search คำว่า หนุ่มสกล กับถ่านไม้ไผ่อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อก็จะเจอ
อืม
ก็จะเจอในเทคโนโลยีชาวบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ผมทำฟาร์มจนออกสื่อหลายๆช่องนะครับ
อืม
ก็ทำจนถึงน่ะ
แต่
ค่ะ
อืม
ถือว่าประสบผลสำเร็จนะใช้กิ่งแล้วมัน
อืม
มันยังอ่อนๆอยู่เลยอ่ะ
ออก
ครับ
ใช่ใช่แอด
โอ้มันสวยมาก
ทำไมมันแตก กิ่งดีขนาดนี้
ก็ใช้ธรรมชาติเลี้ยงนะครับ
อืม
อันนี้ลูกค้าสั่งกี
ก็เป็นวิธีของเขา
ค่รับ
ต้นนี่กี่ร้อยต้นในรถน่ะ
ตัวนี้250ต้นครับ 250
โอ
250 ต้น
ต้น
้
คูณ 25
ครับ
คูณ25
ก็
อืม
พอได้ค่าปลาทูเนาะ
อุ้ย
พอได้ปลาทูเนี่ย
พอได้อยู่
ว่าได้ค่าปลาทู
แล้วถ้าเต็มรถเนี่ย
ก็ประมาณ 1,500 ต้นหรือ
อ๋อใส่ได้เป็นพันเนาะ
โอ้
ครับก็รถคันนี้บรรทุกได้เต็มที่ก็ 1,600 ต้นนะครับ
โอ
อืม
แต่
้
หลังๆมานี้
หมายถึงว่า
สัก 1,000 ต้นก็พอละสงสารรถ
คือน่าสนใจในส่วนที่เขาเพาะแล้วมัน
ครับ
เออ
เกิดแอด
อืม
เอาไปส่งไกลไหมพี่
เนี่ย
ก็
อุ้มไปส่งไกลไหม
อ๋อตอนนี้ส่งให้พ่อค้าอยู่ที่วานอนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวผมมีบ้านเดี๋ยวผมจะสั่งไว้สัก
อ๋อค่ะโอ้
ครับ
สองต้นเอาไปไว้หลังบ้าน
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวเอามาฝากก็ได้
<laughs>
เออ
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้
ไผ่เลี้ยงน้อง
ไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยง
ไปเลี้ยงน้องต้นละ
เดี๋ยวรอบ
แม่
25 แม่
ไผ่เลี้ยง
แม่อ้อม
ดีครับ
ต้นละ
ไม่ใช่
เอาไปปลูกริม
25
FC
ห้วยไง
ไปส่งลูกค้า
ชาวบ้านจะได้ เห็นก็หักไปกินด้วย
ไม่ออฟ
อืม
ต้นละ25 บาท
25 บาท
มันคือถูกแท้
เอา
อืม
อ๋อผมขายส่งนะครับ
ถูก
ขายส่ง
พอปกติที่ตลาดนั้นก็ประมาณ40-50หรือ3
โอ้
ต้นร้อย
เออ
อ่าประมาณ
ครับ
นี่
นี้
50 แล้วนี่
ครับ
ตลาด
ครับ
อ่ะ
โอ้ได้ความรู้ดีๆนะคะจากคุณ
นี่ค่ะ
ครับ
อุ้มนะคะขอบคุณ
ได้ความรู้
หรือถ้า
มากๆเลยนะคะ
ยูทูบเบอร์ท่านใดอยากไป
สวยด้วย
ดูวิธีการ ทำแล้วเอามาให้ FC ดูก็ยินดีต้อนรับครับที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านจานนะครับ
ยินดีต้อน
ศูนย์ศิลปาชีพ
บ้านจาน
ครับ
บ้านจาน
ค่ะ
เพราะว่าผมไปทำที่นั่นนะครับก็
เอา
อยู่จังหวัดไหนพี่บ้านจาน
อยู่อำเภอบ้านม่วงนี่ครับใกล้ๆนี่
อ๋อ บ้านม่วง
บ้านม่วง
มันม่วง
บ้านม่วง
อาริสน
อ๋อ ก็อืม
พากันหลงทางแล้วเรา
<laughs> ออกจากบ้านม่วงไป 3 กิโลเมตรนะครับ
ออกจากบ้านม่วง3
อากาศ
ครับ
กิโล
ออกครึ้มๆนะวันนี้
ก็
เปเนาะ
ไปสู่บรรยากาศ
เหมือนฝนจะตกเลยทีเดียว
ในเขตค่ายทหารเนาะ
นะคะ อืม
ครับผมอืม
ประมาณนี้นะคะคุณอุ้มโอ้
ก็จะโอเคอยู่
ขอบคุณคุณอุ้มมากเลยค่ะนะได้ความรู้ดีๆแล้ว
ครับ
นะ
ก็ได้เห็นนะคะว่ากิ่งไผ่เนี่ยคุณอุ้มเพาะได้สวยมากแล้วตอนนี้
อืม
ครับ
มันแตกยอดดูดีด้วย
ใช่
ครับ
แล้วก็คุณอุ้ม
อยาก
เนี่ยสวยจริงสวยจริง
ก็ มีรายได้นะคะจากนี่แหละการ
เห็นแล้วอยากกินแกงหน่อไม้มากเลย
อ๋อมันชื่อไผ่อะไรองค์
นะฮะ
ไผ่เลี้ยง
น้อง
ไผ่
ไผ่เลี้ยงน้อง
น้องหรือไผ่สามฤดูแล้ว
ไผ่เลี้ยงน้อง
บรรยากาศเนาะ FC
แต่พ่อค้าจะไปเรียกชื่อ
ของ FC เลย
ดีฮะ
ไม่แต่ก็เรียกชื่อนี้ไผ่เลี้ยงน้องพี่อุ้ม
นี่มันแตกดีมากเลย FC นะฮะ
ก็แตก
มีอาชีพแล้วนะ FC
ขอบคุณค่ะพี่อุ้มขอบคุณมากเลยนะได้ความรู้ดีๆเก็บความรู้ดีๆด้วยนะคะ
ใส่แกงหน่อไม้โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องป้องปาย
ที่พี่อุ้มก็มอบให้นะคุณก็
เอาก็ผมบอกแล้วว่าเพราะ
นี่แหละคือการเรียนรู้
ที่ทำให้ผม
สม่ำเสมอนะของพี่อุ้มเนาะ
ความตั้ง
ความตั้งใจ
ที่จะเห็นตั้งแต่ตอนแรกเนาะ
ใจความ เขาเอิ้นว่าแสวง
ตอนแรกก็หมดอะไรตายอยากมา
เขาเรียกว่าความชอบด้วยเนาะมันเป็นความชอบที่
ก็ได้รับกำลังใจจาก FC บ้างจาก
เพิ่นอยู่กับธรรมชาติแล้วเพิ่นสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้
บ้างจาก บ้างนะครับเนาะ
นะ FC
ก็ทำให้ผม
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจ
มีแรงบันดาลใจขึ้น
ต้องขอบคุณพี่อุ้มด้วยนะที่แวะเวียนมาให้เรา
ก็ จะให้ความรู้ต่อ
นะ
ถึงแม้จะไม่ใช่ที่ของตัวเองก็เป็นของ
ได้เห็นอะไรแปลกหูแปลกตานะครับเนาะ
ราชการเนาะเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่
เบนไปแต่งตัวเบน
ของเรานะครับ
แดดร้อนมากอ่ะย่านะ
เออ
ย่าหนิง
ไม่เป็นไร
นั่งเลย แดดร้อนนะ FC เราก็หลบร่มหลบแดดกัน
คือเมื่อไวแท้
นะ
เบน
กกอกก็เหมือนกับเตรียมจะกลับแล้วนะฮะ
เอานี่เฮ้ยปานเตียงไว้คือเขาจะห้อง
ถอด
นั่งปานบอก
สกินแคร์เซรั่มหน้าเจลอาบน้ำซีบัคตอนพาสเบต้าเคน
ครับ
ก็อย่าลืมสั่งซื้อ
คาถามีคาถาองค์ปู่ปาริจิตแล้วก็องค์พ่อปู่ยศวรรณนะครับ ใช้ได้สองคาถาได้เลย ครับ องค์พ่อปู่ยศวรรณจะเป็นรูปเล็กนะครับ ส่วนองค์ใหญ่จะเป็นองค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับ ก็แนะนำ FC นะครับ นี่ก็จะมีใบไม้นะครับปลิวลงมาที่อ่าง องค์พ่อปู่ยศวรรณนะครับ โอเคแอดก็เก็บออกเนาะ
ทำม่วนที่ไปสาวที่ข่าวว่ะ อ้าวเดี๋ยวจะมา มานี่
ก็มี FC มานะครับ อันนี้ก็ ลมเริ่มมานะครับเมื่อกี้แดดร้อนอบอ้าวนะครับ FC ทางบ้าน เริ่มมีลมมาแล้วก็เริ่มเย็นนะครับขึ้นนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยฝากกดไลค์กดซับสวัสดีครับ